ก็อย่างอย่างที่น้องอ่าน้องเอกบอกว่า H ก็คือ high
ครับ
นะครับ แต่จริงๆ high นี่คือ high density lipoprotein
อ่า
อ่าครับนี่คือชื่อของตัวไขมันดีนะครับ ส่วนตัวไขมันไม่ดีเนี่ยที่เรียกว่า แอล ดี แอล ก็มาจาก L ก็คือ low เหมือนกันนะครับ low density lipoprotein นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเรามาตรวจไขมันเนี่ยฮะ จริงๆ แล้วนอกจาก สอง ตัวนี้เรายังเจอตัวอื่นอีกนะฮะครับเรายังเจอตัวอ่า total cholesterol นะครับ เรายังเจอตัวไตรกลีเซอไรด์นะครับ อาจจะมีเรื่องของความสงสัยว่าเฮ้ยแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไงอ่ามันมันมีความเสี่ยงกับกับการเกิดโรคต่างๆยังไงนะครับ หรือว่ามันมาจากอาหารประเภทไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำให้ให้ทางทางผู้ชมได้ได้ทราบนะครับนะครับ ก็ในส่วนของคอเลสเตอรอลนะครับก็คือเป็นเป็นไขมันเป็นไขมันที่หนึ่งนะครับ จริงๆคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ก็คือเป็นไขมัน แต่ว่าเป็นไขมันคนละชนิดกันนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยมักจะมาจากอาหารประเภทพวกของทอดของมันอะไรต่างๆนะครับพวกนี้ครับที่ที่จะมีคอเลสเตอรอลเยอะนะครับหรือว่ามาจากอาหารประเภทที่เขาเรียกว่า trans fat นะครับนะครับ trans fat ก็มาจากพวกอ่าเบเกอรี่พวก ขนมเค้กอะไรต่างๆนะครับขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะมี trans fat นะครับทำให้ตัวคอเลสเตอรอลแล้วก็ แอล ดี แอล สูงนะครับนะครับในส่วนของไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยจะมาจากอาหารประเภทที่เป็นฟาสต์ฟู้ดนะครับอาหารที่หวานจะจัดนะครับนะครับแล้วก็ผลไม้ที่มีรสหวานจะจัดนะครับพวกนี้จะมีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงรวมถึงพวกแอลกอฮอล์จากเหล้าจากเบียร์ด้วยก็จะมีไตรกลีเซอไรด์ที่สูง นะครับคราวนี้คอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็จะมีผลต่อสุขภาพใกล้เคียงกันนะครับคอเลสเตอรอล เนี่ยจริงๆคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นคอเลสเตอรอลรวมมันแบ่งเป็น เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล อีก จริงๆยังมีตัวอื่นอีกนะครับแต่ว่าที่เราตรวจเจอที่เราตรวจกันบ่อยๆนี่คือ เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล นะครับ แอล ดี แอล ก็คือไขมันไม่ดีก็คือไขมันที่มันจะไปอุดตันตามหลอดหลอดเลือดนะครับนะครับถ้าไปอุดตันที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจก็ทำให้เกิดเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับทำให้มีอาการเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันพวกนี้ได้นะครับอันที่สองก็คือถ้าไปอุดตันหรือว่าไปเกาะตรงหลอดเลือดสมองนะครับก็อาจจะทำให้เกิดหลอดเลือดสมองตีบก็คือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับอันนี้คือตัว แอล ดี แอล นะครับส่วน เอช ดี แอล เนี่ยก็คือไขมันดี นะครับ เอช ดี แอล เนี่ยยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับ เอช ดี แอล เนี่ยก็มาจากการออกกำลังกายนะครับหรือรับประทานอาหารประเภทพวกปลาเยอะนะครับพวกนี้จะมี เอช ดี แอล เยอะหรือว่าถ้าคนที่ทานสลัดก็อาจจะมีพวกน้ำมันมะกอกนะครับมีพวกอะโวคาโดพวกนี้ก็จะเพิ่มตัว เอช ดี แอล ให้กับร่างกายนะครับ เอช ดี แอล นี่เขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นตัวที่คอยปัดกวาดหลอดเลือดเรา นะครับเป็นตัวที่ทำให้หลอดไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดเนี่ยเริ่มสลายไปนะครับนะครับงั้นการมี เอช ดี แอล ที่สูงเนี่ยก็ช่วยป้องกันความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้นะครับนะครับจะเห็นว่าแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเด่นนะครับส่วนไตรกลีเซอไรด์เนี่ยจริงๆแล้วก็มีความเสี่ยงถ้าสูงก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจด้วยนะครับนะครับไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมักจะมาใน อาหารอย่างที่หมอแจ้งไปก็คือหวานจัดๆหรือว่าหรือว่าพวกฟาสต์ฟู้ดนะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ไขมันที่มันสะสมอยู่ในช่องท้องนะครับหรือว่าในช่องท้องของเราเนี่ยจริงๆมันเป็นเป็นอยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์ นะครับยังเห็นเห็นว่าบางคนบอกว่าไปทำเรื่องของกิน low carb diet ทำ ไอ เอฟ แล้วก็ ระดับเรื่องของไขมันในช่องท้องลดลงอันนี้ก็คือเป็นการเอาไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในร่างกายออกมาใช้นะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายเนี่ยได้พลังงานที่เกิดเนี่ยร่างกายจะเก็บไขมันในรูปของไตรกลีเซอไรด์ นะครับแล้วก็พอ ร่างกายมีพลังงานที่น้อยลงก็จะเอาไตรกลีเซอไรด์ออกมาใช้นะครับ งั้นไตรกลีเซอไรด์เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไขมันที่อยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะครับโดยเฉพาะในช่องท้องนะครับเมื่อไหร่ที่มีเยอะเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงโรคหัวใจเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมี การความแตกต่างของแต่ละตัวนะครับแต่แต่ละตัวก็มีผลกับร่างกายเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ก็คือเรื่องของความเสี่ยงโรคหัวใจได้เหมือนกันครับ